อ่ะนะครับ มาต่อกันที่ EP3 นะครับ ตอนนี้ก็คือมาดูและข้าวสุกหรือยังนะครับ
ดูข้าวก่อนว่ามันสุกหรือยัง
มาตรวจสอบ
ก็ได้เวลาประมาณ เนาะนาฬิกาชั่วโมงหนึ่ง
นาฬิกาประมาณ 4:30
ประมาณนั้นก็ตอนนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมง อันนี้คือทำอะไรครับ
ดูว่าข้าวมันสุกหรือยังไม่สุก
สุกหรือยังนะ
เพราะว่าดู ไหม
ดูน้ำเหรอ
ถ้า ดูน้ำมันมีตูดมันมีน้ำไหม ถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคได้เนี่ยได้นะ
แฉะนิดนิดมีน้ำนิดนิด
นิดนิดได้
ถือว่าแห้งแล้ว
ถือว่าแห้งแล้ว
อ๋อ
ถ้าจะให้ดีรออีกสักนิดนึงก็ได้หรือขนาดนี้ก็ได้แต่ผมเอาเพราะว่ามันทำแค่
อยู่ที่ความชอบ
คือเรามันจะ ได้ทันกับลูกค้าประมาณนั้น
โอเคครับ
เนาะ ว่าเดี๋ยวมัน ไม่ทันลูกค้าพูดง่ายๆมันไม่มีคนช่วย
ไม่มีคนช่วยนะครับ
แล้วก็ทำนี่ก็ถือว่าได้แล้ว
โอเคก็ปิดแก๊สไป
มีแก๊สไป
โอเค อันนี้คือน้ำเติมสองรอบใช่ไหมลุงแดง
ใส่นิดเดียวเมื่อกี้ คือมันสุกแล้วแหละพูดถึงว่า
ฮะ ไม่ได้เติมน้ำทีเดียวเลย
ถ้าพูดถึงว่า12ชั้นเราเติมครั้งหนึ่ง มันต้องประมาณนี้นะ
12 ชั้น
ถ้า 12ชั้นเราเติม
อ๋อเมื่อก่อนเติมเมื่อก่อน
ประมาณนั้น
หลายถาด
หลายถาด
ก็เลยมาเติม2รอบ
แต่นี่ก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่ต้องไป
นะครับ นี่นะฮะ รับรองข้าวนุ่มฟูนะครับผมไม่ได้ใส่อะไรเลยครับเลือกที่ข้าวนะครับใส่ใจอย่างเดียว
ขึ้นอยู่กับข้าว
โอเคครับผม โอ้โหข้าวน่าทานมากเลยนะครับ มา
ครับ
ยกต้องใช้ความระวังนะครับมันร้อนมากนะ
มันร้อนมากนะครับ
นี่ครับผม
พูดถึงว่าความร้อนร้อนมาก มันขึ้นอยู่กับ เนาะ คนเราเนาะ ผมมันผ่านมาเยอะแล้วพวกงานหนักๆแต่อันนี้ถือว่าไม่หนัก
วันนี้ถือว่าไม่หนักถือว่าร้อนอย่างเดียว
ถือว่าไม่หนักง่ายๆ
นี่เลยนะครับ
แต่ก่อนเคยทำงานเหล็กมามัน หนักกว่านี้เยอะเรายังทำได้อยู่ อันนี้มันเป็นงานของเรา เนาะ
โอเค อันนี้ก็คือเราเอาออกมา
เอาออกมาแล้วก็ประกบ
เตรียมประกบคือไม่ให้ลมมันโกก
คือไม่ใช่เริ่มมันโกะมันจะแห้งหน้ามันจะแห้งเนาะ
ไม่ให้มันแห้งนะครับ
ต้องเอาเนี้ยประมาณนี้
การเคาะเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
ครับผม
บางคนเขาก็จะมี เขาเรียกอะไรกระป๋อง
บางคนเขาจะเอาปากเคาะ
แล้วเขาก็เอาอันนี้คว่ำลงเขาใส่ถุงแล้วก็คว่ำลงนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคใครมัน
บางคนเขาก็จะเอาปากเคาะ
บางคนก็เอาตูดเคาะ
บางคนเอาตูดเคาะมันไม่เหมือนกันบุบเลย
บุบเลย
นะ แต่ส่วนมากผมจะเอาปากเคาะนะ
อืม
เพราะปากถ้วยเนี่ยมันจะมีความแข็ง
มามันจะมีขอบอยู่
มันจะมีขอบความแข็งให้พอได้เคาะแต่ตูดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยพอที่จะมาลง
อ่า ขอบปุ๊บก็คือผมบุ้มเลย
ในบางครั้งนะบางคนเขาคิดว่า ข้าวมันจะติดตูดใช่ไหมแต่มันไม่ใช่นะครับ
อืม อืม
ข้าวมันจะติดขอบ
อ๋อ
ที่มันเคาะยากๆนะ
อ่า
ข้าวมันจะติดขอบ
ถ้าเจอลมก็คือติดขอบมันจะแห้งตรงที่ปากก่อน
ติดขอบมัน
อ๋อ
บาง ว่าคิดแต่ว่าข้าวจะติดตูดไม่ติดตูดเพราะว่าข้างล่างมันมีน้ำมีไอ้ เมือกเขาเรียกอะไรนะมียางอยู่
ไม่มียางข้าว
ยางข้าว
จะออกเหนียวๆหน่อย
เป็นนี่แหละเหตุผลที่ทำไมเราต้องประกบ
อืม
เพื่อว่า ปาก มันจะไม่ได้ไม่แห้ง
ครับเพราะว่าเรากว่าจะเพาะเสร็จนะมันเยอะนะ
มันครับผมมันเยอะ
โอเคครับ
เราประกบไว้ก่อนเพื่อความ กลัวมันจะแห้ง แต่พัดลมผมเป็นพัดลมตัวใหญ่ด้วยนะ
อืมนี่เลยนะ
โอ้
นี่เจคนสวยสวยได้ยัง นอนเพิ่งตื่นอรุณสวัสดิ์ครับ <laughs> นอนเพิ่งตื่นนะครับผม
เพิ่งตื่นตื่น
เจนี่สวยทุกวัน
สวยทุกวัน
สำหรับผมนะ
ขวัญใจลุงแดง
สำหรับผมสวยทุกวันเลย ไม่อยากจะยอ
หวานไม่เลิก
เดี๋ยว คนจะหมั่นไส้เอา
<laughs>
ใช่ไหม
แล้วทีนี้ถุงอ่ะลุงแดงเขาใช้ถุงเบอร์อะไรครับ
ถุงเบอร์ใส่ข้อข้าวนี่6 คูณ 9ครับ
6 คูณ 9
ไม่จะอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะ6996อ่ะ ไม่ใช่หวย
6 คูณ 9นี่คือใส่
6 คูณ 9ใส่ข้าวถ้วย
ข้าว สวย
ครับผมแต่ 58 58นี่ใส่ข้าวเหนียวนะครับผม
และ 58อันนี้นะครับ6 คูณ 9นะครับ
นี่
6 คูณ 9จะเป็นถุงธรรมดาหรือว่าถุงร้อนนี่ลุงแดง
เอออะโหล
ถุงร้อนครับผม
ถุงร้อนนะ
ไม่ท่วมได้แห้งแล้ว
6 คูณ 9
ถุงข้าวเขาเรียกถุงร้อนถุงร้อนมาเนี่ย
จ้าจ้าแห้งพอแล้วแห้งพอแล้ว
ถ้า ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะ
ฮะ
ข้าวเหนียวนี่อะไร
58
5 คูณ 8
เออวันนี้ขายไหมล่ะ
มันก็จะเล็กลงมาหน่อยเนาะ
เล็กหนึ่งนี่ดูในถุงอ่ะมันจะมี
อ๋อนี่
ไม่ท่วมไม่ท่วมแห้งหมดแล้วจ้ะ
6 คูณ 9นะครับนี่5 คูณ 8นะครับ นี่นะ
5
ดูความนี่นะครับ อันนี้ใส่ข้าวเหนียว
ใส่ข้าวเหนียว
5 คูณ 8อันนี้
ตาไม่จำกัดนะ
ตาม
ไม่จำเป็นต้องตานี้นะ
เอาแค่ขนาดนะครับเอาแค่ขนาด
เอาแค่ขนาดจะเป็น
อันนี้เป็นถุงร้อนใช่ไหม เป็นถุงร้อนนะครับ
ไม่จำกัดตานะจะใส่ตาไหนอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับผม
จะเป็นตาแดงพัชรพลก็ได้นะครับเผื่อวันข้างหน้ามีผลิตถุงออกมา
<laughs> ตอนนี้ผลิตข้าวไปก่อนเนาะ
ตอนนี้ผลิตข้าวไปก่อนครับ
ข้าวสุกแล้วก็ประมาณนี้
โอ้ข้าวสวยมากครับผมข้าวสวยมากๆเลย นี่ให้ดู
ผมว่า ยืนยันว่า10 กว่าปียังไม่ธรรมดานะ
ชัดๆเลยครับผมนะข้าวสวยมาก
แต่ปกติแล้วเคยมีผู้ช่วยนะแต่ ทีนี้รู้สึกว่ามันจะ เราเหนื่อยด้วยเราอยากจะพักด้วยเราทำพออยู่ได้เอาแบบ
ดีก็ดีนะ
เอาพออยู่ได้ลูกค้าเราก็
อยู่ได้เราถึง
ถ้าเรา
ยังเยอะอยู่ยังทิ้งไม่ได้
อยากพักเราก็พักเราต้อง
เราไม่ต้องการเยอะแบบไม่ต้องการแบบเป็นทำธุรกิจที่ใหญ่โตอะไรมากมายเอาพอที่เราอยู่ได้ประคองตัวเองได้โอเค ถือว่าเราอยู่รอด
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มาดูข้าวเหนียวกัน
ครับผมอ่ะมาดูข้าวเหนียวกันครับ
มาดูข้าวเหนียวกันเดี๋ยว ให้สีภรรยาผม ออกก่อน สวยได้ยังไม่รู้
สวยได้ยังไม่รู้ <laughs> คนนอนเพิ่งตื่นยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันจะไปสวยได้ยังไง แต่สวยในใจลุงแดงเสมอ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ากระสอบข้าวนี่แหละ
สอบข้าวนะครับ
แล้วก็มาตัดนะครับ
เนี่ยต้องสั่งมาพิเศษนะครับ อันนี้ต้องสั่งมาพิเศษ
ไม่ใช่ลุงแดงขโมยกระหังมาเหรอ
ไม่
ไม่ได้นะ
อันนี้มาอันนี้มาจาก
กระหังไม่มีบินนะ
ไม่มีบิน นี่ก็มาจากสกลนคร
<laughs> โอ้มาไกล
เอ้ยศรีสะเกษ
โอ้
ศรีสะเกษ
กระด้งเขาเลี้ยงหอย
กระด้ง
กระ
ไม่ไหว
นะครับ
ด้งเขาเรียก
กระด้งเลี้ยงไหมเลี้ยง
กระด้งงอนเหรอเลี้ยงใหม่
อันนี้ถ้าใส่แขนลุงแดงใส่ไม่ได้ครับแสดงว่าลุงแดงเป็นกระหังไม่ได้
<laughs> มันมีข้างเดียวมันขึ้นมันมีขึ้น
<laughs> โอเคครับแล้วก็เอากระสอบ เนี่ยมาลองนะครับจะเอาข้าวเหนียวมาเทลง มาครับผม ข้าวเหนียวนี่คือก็นึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มันไม่ถึงครับ แต่ว่ามันต้องถึงตอนที่ว่าเราต้องรอคนสวยมา
ไม่ถึง
ก่อนเราถึงจะเอา
อ๋อ
ถ้าคนสวยไม่
แต่ว่า ก็คือดูที่ข้าวแหละครับว่าข้าวมันโอเคจับดูแล้ว
ครับผมข้าวสุกก็ นะ
ข้างบนมันสุก ข้างล่างมันสุกกับข้าวหนึ่งรอบ
ครับผม
นี่คือเทคนิคจะอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่คนสวยนี่แหละครับว่าข้าวมันจะนุ่มไม่นุ่มครับ
เนี่ยคนสวยเขาใส่ใจทำนะ
เขาใส่ใจทำนะครับ
เนี่ยเขาใส่ใจเขาก็
คือถ้าสายข้าวรีบๆก็คือข้าวแฉะแน่นอน
เขายืนหยัดมา
ถ้านึ่งสุกถ้านึ่งเร็วก็
10 กว่าปีแล้ว
นี่โอเคนี่สวยแล้วสวยแล้ว
ถ้านึ่งเร็วก็ถ้าไม่สุกลูกค้ากินก็ไม่อร่อย ต้องนึ่งให้สุก
ไม่ให้สุก
ก่อนเราจะใส่ถุงเราต้องสะอาด
บ้านเราเขาเรียกว่าอ่อมเนาะ
ก่อนเราจะใส่ถุงเราต้องทำอย่างนี้ก่อน
เนี่ยเขาจะ ใส่ใจก็คือ ทำข้าวให้มันเสมอเนาะไม่ให้มันแฉะเนาะ
เสมอให้มันแฉะ ทำให้ลูกค้ากินต้องทำอย่างนี้
กลับไปกลับมาให้ไอข้าวมันออก
หวดนี้จะนึ่งดีกว่านะ เนี่ยหวดนี่ กับหวดเขาเรียกหวดซิกหวดซิกอะไรอ่ะ
หมดซิก
หวด
<laughs> ขยิกขยิกเนี่ยเหรอ จับยกจับขยโยกเนี่ยเหรอ
จับยก
โอ้น้ำยังเหลือนะครับผม
แต่ว่าเราไม่เคยใช้แบบนั้นเนาะ
เพราะว่าปริมาณข้าวเนี่ยมันเยอะ พอมันเยอะมันก็เลยต้องใช้หม้อตรงนี้ นะครับเชื่อมต่อกับตัวนี้แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆทีเดียวไม่งั้นพอยกดูน้ำนี่เหนื่อยนะ ร้อนด้วยอันตราย
ข้าวจะได้ค่ะ
เป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิคที่เรา
แล้ว ก็นึ่งข้าวสายข้าวแล้วหน้าเราก็จะตึงด้วย นี่นะ
หน้าเลยโอ้ มีหน้าถึงหน้าใสด้วยครับเทคนิคเขาอยู่นี้เขาอบไอ
ไม่ใส่
อบไอ
ครับผม
นี่ไงเนี่ย
มีหน้า
หน้าไม่เคยทาโลชั่นอะไรเลยนะเนี่ย
โอ้แต่หน้าใสมากนะครับ
เราเรียกว่าข้าวหน้าเด้งหน้าเด้ง
นี่คือเคล็ดลับนะครับไม่ได้ใช้ครีมนะครับ มาจากไอข้าวล้วนๆเลย
ครีมก็ไม่ทา กับแป้งเด็กธรรมดาเนี่ยแหละลูบๆเอาพอแล้ว
ทุก โอ้
มันต้องอบไอ้น้ำ
นี่ทุกเช้านะครับเขาจะได้ไอจากข้าวตรงนี้นะครับโอ้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเหมือนกันเนาะ ดีๆครับผม
เนี่ยข้าวเราก็จะออกมาก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
โอเค อันนี้ก็คือเติมน้ำเข้าไปอีกเพื่อที่จะนึ่ง อีกหวดหนึ่ง
ครับผมนึ่งต่อเนื่องครับนึ่งต่อเนื่อง
นี่ครับ นึ่งต่อเนื่องครับไม่งั้นไม่ทันขายนะครับ มันจะเป็นข้าวเหนียวนะครับผม
สอบหนึ่ง ทำละกระสอบครึ่งหรือกระสอบหนึ่งยังหมดไปเอาแช่มา
ต้องล้างข้าวก่อนนะครับผม
ล้างข้าวก่อน
ล้างข้าวก่อนนะครับผม
ล้างข้าวก่อนที่จะเอาใส่นี่คือล้าง
เดี๋ยวใส่
ต้องล้างในถังก่อนใช่ไหมลุงแดง
ต้องล้างในถังก่อนครับผมว่า
แล้วก็มาล้างในอีกที่หนึ่ง
ครับผม
ลุงแดงล้างประมาณกี่น้ำ
น้ำเดียวครับ
น้ำเดียวเลยนะ
ครับผม เพราะว่าข้าวมัน
แล้วแต่
แช่ประมาณสัก
ถ้าน้ำ
3-4 ชั่วโมงก็
แช่นี่
น้ำข้าวมันเข้าใหม่
โอเค ทีนี้ก็คือสีภรรยาก็คือทำข้าวเหนียวใส่ถุงไป
ครับผม
ส่วนลุงแดงก็ ทำข้าวสวย
ครับผม
ใส่ถุงเหมือนกัน
ครับผม
มันก็จะมีข้าวเหนียวข้าวธรรมดากับข้าวหอมใช่ไหม
อันนี้คือข้าวหอมนะที่กำลังเอาลงเนี่ยคือข้าวหอม
อันนี้เป็นข้าวหอม
ครับผมข้าวหอม
อ๋อข้าวธรรมดากำลัง
ธรรมดานี่นะครับ
อ๋
เอาลงมา เพราะ
อ
ผมจะนึ่งวันอย่างละ4ชั้นก่อน
นึ่งด้วยกันเลย
ครับนึ่งด้วยกันเลย
นึ่งด้วยกันเลยข้าวธรรมดาสี่
ครับ
ข้าวหอมข้างบน
ครับ แต่ก่อนเคยทำอยู่ นึ่งทีละ6
อ๋อเมื่อก่อนอย่างละหกชั้นใช่ไหมครับ
ธรรมดา6ชั้น6ชั้น
เมื่อก่อนอย่างละหกชั้น
อย่างละ 6ชั้นแต่นี่มันจบไม่ทัน
ตอนนี้ เราไม่มีผู้ช่วยเราก็เลย
เอาอย่างนี้แหละ
ลดปริมาณลง
เอาปริมาณลดปริมาณลงแล้วก็เอา ที่ค่อยเราทำได้
เนี่ยนะครับ ก็เอาข้าวเหนียวไปใส่หม้อนะครับ ข้าวเหนียวใส่หม้อนึ่งต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือหวดแรกนะครับหวดแรกหรือว่าชุดแรกนะครับกำลังจะเตรียมใส่ถุงชุดที่สองนึ่งต่อนะครับ
บาง
ไม่งั้นไม่ทันขาย
หนึ่ง
ลุงแดงขายดีมากครับ ข้าวขายดีมาก บางทีลูกค้าอยู่โอ้20 กิโลก็มาซื้อข้าวแก อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่ขี้โม้นะฮะ
เป็นเรื่องจริงครับผม
ครับ ลูกค้าเขาติดบางคนเขาติดจริงครับ
บางคนย้ายไปอยู่ที่อื่นอยู่ซอยอื่นแล้วยังกลับมาซื้ออยู่นะ
ยังกลับมาซื้อใช่ไหม
เขาบอกว่าใส่อะไรไปถึงผมถึงติด
อืม
ถึงได้มาซื้อถึงไกลขนาดนี้ยังมาซื้อผมบอกว่าเราผมใส่ใจ
อืม อืม
บางครั้งก็เหมือนพูดเหมือนโมนะ แต่ผมก็พูดเรื่องจริงนะ
ใช่ จริงครับ เรื่องจริงครับผม
ถ้ามีโมก็ปะปายนิดๆไม่เอาเยอะ
โอเค อ่ะทีนี้เราจะมารอดูตอนที่ เอาข้าวใส่ถุงนะครับ มือโปรในการจกข้าวเหนียว
มือโปร คนเดียวเอาอยู่อ่ะคิดดู
คนเดียวกันขอบครึ่ง
นี่นะครับ ข้าวนะครับ ผม ไปซื้อกินหลายเจ้านะครับ เรียงเม็ดเลย นะครับ ถ้าถุงประมาณนี้ก็ น่าจะได้สัก2 ถุงอ่ะคนอื่นเขาขายนะครับ น่าจะได้สัก10 บาท แต่นี่คือขายที่นี่ห่อละ5 บาทนะครับ
เอาละ 5 บาท
ดูความหนาครับ ดูความหนาแล้วก็ปริมาณ นะครับ ห่อเดียวอิ่มนะครับ
อิ่มครับอิ่ม
ห่อเดียวอิ่มเลย ลูกค้าถึงติดด้วยนะครับ